สวัสดีครับผมชาว hoyoverse ทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆจะรับชมต่อจากนี้คือประสบการณ์โดยตรงที่เล่นเกมของค่าย ของโฮโยมาสามเกมครับผมคือเกมเอ่อ Genshin Impact แล้วก็ Star Rail นะครับหรือว่า Honkai นั่นแหละ แล้วก็อีกเกมหนึ่งคือเกมล่าสุดในผมคือเอ่อ Zenless Zone Zero คือสามเกมเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ไม่ได้แข่งกับใคร แต่ว่าแข่งกับกิเลสตัวเองด้วยการเปิดกาชา ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์โดยตรงครับผมไม่ต้องถามใครเยอะนะว่า สามเกมนี้สำหรับผมเกมไหนเกลือที่สุดต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมมันเปิดมาไม่เท่ากัน แต่ไอระยะเวลาที่ไม่เท่ากันนี่แหละ เกมไหนแบบมันหลุดเรทมากที่สุดสำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ทุกคนฟังไป คือ เริ่มแรกผมไปเล่นของเกนชินก่อนครับ คุณกรณ์แกชวนผมเล่น อ่า ตอนนั้นคือผมก็รู้สึกว่าเออเกนชินมันก็เป็นเกมที่ เรื่อยๆผมก็ลองเล่นดูครับ สุดท้ายก็ติดยาวๆผม ใช้เวลาเล่นประมาณเออสองปีนะครับผม อ่าเกมเปิดมาประมาณเออ สี่ปีแล้วผมเล่นประมาณสองปีครึ่งนะครับ อ่าถือว่าเล่นช้ากว่าคนอื่นแหละ ผมเล่นตอนที่มันกำลังจะไปเมืองสุเมรุครับตอนนั้น ผมเล่นแล้วก็เปิดกาชามาเรื่อยๆนะครับ ผมจำได้ว่า เออนาฮิดะ ผมไม่ได้เปิดนะผมข้าม ผมรอนาฮิดะ rerun ค่อยเปิดอีกรอบนึงเท่ากับว่า ไม่รู้เรทครับผม คือเกนชินถามว่าเกลือเยอะไหมสำหรับผมก็ถือว่าเกลือในระดับหนึ่งนะอาจจะแบบไม่ได้แบบหลุดเรทลึกอะไรมาเนี่ยอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง มันแล้วแต่ละดวงครับผม เช่นเออดวงคุณจะมาวันนู้นวันนี้แล้วก็เดือนเนี้ยมันอาจจะเป็นวันของคุณครับอ่าแต่ละ ไอ ดี ก็มีดวงไม่เหมือนกัน คุณอาจจะมาวันนู้นเลยนะว่าแบบวันนี้อาจจะเปิดได้สองทองนี่ก็มีเหมือนกันอ่า แต่ระบบแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นอาวุธสองทับสองนี่แหละ ผมก็เลยแบบไม่นับแล้วกัน ก็เท่ากับว่าเกนชินอ่ะมันเอาระบบตู้อาวุธไอ ชะตาสองทับสองไปแล้ว ตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่งทับหนึ่งแล้วครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเปิดได้อาวุธนั้นได้เออดีขึ้น ก็ถือว่าดีครับผมสำหรับเกนชินที่ปรับมานะ มันจะประมาณนี้ ส่วนเรื่องกาชา ผมรู้สึกว่าเกนชินเนี่ย หลังๆนี่คือแบบใจดีมากนะ คือพยายามแจกเพชรให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า ถือว่าดีตรงนี้ที่สุดเลย ผมชอบนะครับ อ่า คือเขาจะมองผู้เล่นไงว่าเออผู้เล่นเขาก็แบบต้องการแบบความสะดวกสบายเขาก็พยายามแบบเอาระบบนู่นระบบนี่เข้ามาทำให้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ปัจจุบัน เออใช้ ตรงนั้นได้สะดวกสบายมากขึ้น ก็ถือว่าดีครับ อ่า ส่วนตัวระบบเกลือเกนชินถือว่ากลางๆแล้วกัน ไม่ได้แย่ครับผม ตัวละครที่ผมอวยก็มีแล้ว อ่า ถือว่าคุ้ม ส่วนเออของ Star Rail Star Rail เนี่ยจะเป็นอะไรที่หนักนิดนึงนะทุกคน หนักยังไง ผมมาเล่นตอนช่วงคาฟกาเข้าครับผม อ่า ช่วงที่ตู้ของซิลวูฟแล้วหลัวชาไปแหละ ช่วงนั้นผมมาเล่น คือคุณกรณ์เขามาชมเล่นอีกแล้ว อ่า คุณกรณ์แกเป็นคนที่แบบชอบเล่นค่ายhoyoverse มากๆ และผมก็เล่นของ Honkai Star Rail ครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับผมเล่นตอนตู้คาฟกาเข้า ผมจำได้เลยว่าผมกดกาชาหลุด rate ได้หยางชิง ได้ได้เหยียนชิงครับผม ไอตัวนั่นแหละ ผมหลุด rate ได้เหยียนชิง และไม่พอ คือผู้เล่นใหม่ตอนนั้นน่ะ เพชรมันแจกเยอะไง คือมันแจกเกินสองร้อยแน่นอน ก็เท่ากับว่าผมใช้การันตี ตู้ตัวละครไปเรียบร้อยแล้วครับผม คือรอบแรกอ่ะ ผมเปิดครั้งแรกคือหลุด rate ได้อย่างจริงใช่ไหม และรอบสองผมก็กดใช้การันตีคาฟก้าไป คือณตอนนั้นผมอวยคาฟคาฟก้ามากครับผม คือเป็นตัวละครที่สวยมาก เอออวยในฐานะ เออเรียกไงแบบ เออก็สวยแหละ ไม่ไม่บอกดีกว่าอวยฐานะอะไร แต่ว่าไม่ในฐานะแฟนนะผม ในฐานะเออที่เขาเป็นแม่เลี้ยง <laughs> นะครับ แม่แท้สวยดีก็เลยแบบกดมาไว้ทุกวันนี้ถามว่าใช้ไหมก็ถือว่าได้ใช้อยู่ครับ แล้วก็ patch หลังจากนั้นมาผมตอนช่วงเจ้ายนเข้า เจ้ายนเป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมไม่หลุด rate นะ ตอน patch เออหนึ่งจุดสามหรือว่าหนึ่งจุดสี่นี่แหละ อ่า ตอนนั้นมันจะมีตู้ของอะไรนะผมมังกรกับ ไม่ใช่ดิ เออตู้ ปู้กับ เออ ชื่ออะไรนะผมลืมอ่ะ เออชื่อว่า กับมังกรเออมาพร้อมกัน ตอนนั้นนะผมกดมังกรก่อนไม่หลุด rate และครึ่งหลังก็เป็นฟู่เสียน ฟู่เสียนผมจำได้เลยว่า ผมยอมเปิดอีกตัวหนึ่งนะ ก็เท่ากับว่าผมเสียการันตี ที่จะไม่ได้ใช้แผ่นต่อไป อ่า ผมเปิดฟู่เสียนและหลุดอีก เจ็บจัดตอนนั้นนะคือแบบโอ้โห กูถามจริง หลุด rate เละเทะ และผู้เสียหลุดด้วยทำไม ผมผมต้องเติมแพ็คเพื่อนๆ ผมขาย ไอ ดี เกมเซเว่นไนเพื่อมาเติมเกมของโฮโยเลยคือเกมเอสตาเรลแหละ เติมมาผู้เสียนตัวเดียวคือ ตอนนั้นผมจำได้ว่าถ้าใครมีผู้เสียนะเจอแมลงตกโอกาสตายคือสูงมาก แต่การมีผู้เสียนคือณตอนนั้นคือแบบมันคือ the best แบบการกัน damage ได้ดีที่สุดแล้วอะคือมันการตายได้แน่นอนอะคือมันการันตีว่าคุณไม่ตายดอกเดียวแน่ๆ อ่า ก็ถือผมคุ้มที่จ่ายเงินไปแล้วออก เสียการันตีอีกแล้วอะผมดูเดทตัวอะไรผมจำไม่ได้ แล้วผมก็เติมมาฟู่ตอนนั้นครับจำได้ อ่า และหลังจากนั้น เอ่อ ของโทปาสอีกกับจิงหลิว โทปาสกับจิงหลิวผมจำได้ทุกคน ผมเปิดไม่ไม่ได้ตัวเลยเว้ย อ่า แพท เอ่อ หนึ่งจุดห้าครับผม หนึ่งจุดห้า เป็น patch ที่ผมมองว่าบัดซบที่สุดคือ จิงหลิว ผมใช้สิทธิ์ในการเปิดเธอไปแล้วคือกาชา ผมกดไปประมาณ เออเจ็ดสิบห้า roll ซอพิตตี้ หลุด rate ได้ เจเพิร์ด และเจเพิร์ดคือ ผมไม่ได้ใช้ด้วย ผมมีตัวละครลิงก์อยู่แล้วอะไม่รู้จะใช้ทำไม ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลยครับ หลุด rate ไม่พอไปเปิดโทปาสโทปาสก็ยังไม่ออกอีกเจ็ดสิบเก้าโลตอนนั้นคือตู้มันเหลือแค่วันเดียวอะผมเปิดไม่ทันจริงๆผมก็ไม่อยากเติมแล้วก็เลยอะช่างแม่งแล้วกัน Star Rail นี่คือหนักจริง หนักแบบหนักกว่า Genshin เยอะตอนช่วงต้นผมอะโอ้โหหลุด rate ไม่ไม่พักเลย และณตอนนั้นผมคิดแล้วว่าเออ ถ้า หนึ่งจุดห้า ผ่านไปและ patch หนึ่งจุดหก มันจะเป็นตู้ของเออรวนเหมยกับ ตัว rerun อย่างเบสครับ แล้วก็หัวหัวกับ เออเซเล่ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่า ตอนนั้น ผม เออเปิดรวนเหมยใช่ไหม ไม่แบบไม่ได้เปิดเหมยดิผมเปิดเบสไปประมาณ แปดสิบ โลครับ ผมเหลือ rate ไว้ตอนที่ผมพูดไปอะตอนที่ผมเปิดแรงจริงหรือว่ากับโทปาสผมการันตีผมไม่ออกนั่นแหละ ผมไปใช้ตู้นั้นเบสเท่ากับว่าโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่หลุด rate และ patch หนึ่ง หนึ่งจุดหก มันเป็นวันที่ผมดวงดีมากครับผม ผมเปิดเบสเซตใช่ไหมปุ๊บ ผมกดอีกสิบโล รวมเหมยออก patch หนึ่งจุดหกอะตอนที่เหมยไม้แรกๆอะ ผมแบบเฮ้ยดวงมาว่ะ ก็ดวงก็ส่วนหนึ่งครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยคือโอกาสครับผม บางครั้งโอกาสก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นเออมีความสุข เช่นไรล่ะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของคุณ แต่วันข้างหน้าอาจจะเป็นวันของคุณก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเปิดเปิดมาตั้งแต่ คุณเริ่มเล่นแต่ครั้งแรกอะคุณเปิดมาแต่ตอนนั้นน่ะ และคุณหลุด rate มาเรื่อยๆอะผมว่าคุณต้องใจแข็งมากแน่นอนนะ ยิ่งเป็นสายฟรีนี่คือแบบการที่คุณนั้นจะได้สองทองนี่คือแบบมันน้อยมากๆ โอ้โห คือสุดจริงๆ Star Rail อะแต่หลังจากนั้นก็ถือว่าดวงดีครับผม อ่าหลังจากนี้ผมจะสรุปให้นะว่า patch สองจุดศูนย์ ขึ้นไป ผมเปิดได้อะไรบ้างอ่ะ เริ่มจาก patch สองจุดศูนย์นะครับผมผมเปิด Black Swan ผมเออได้ ไม่หลุด rate แล้วก็ Sparkle ผมเปิดแล้วก็ไม่หลุด rate ครับผม แล้วก็ patch สองจุดหนึ่งครับผมโยมิ กับเออเอาเป็นเจลินใช่ปะน่าใช่นะ โยมิผมใช้ประมาณห้าสิบโลครับผมนะออกเลยไม่ลึกด้วยและก็ผมไปเปิดอาวุธอีกสิบโลก็ได้อาวุธของนางมาใช้ครับผมก็เท่ากับว่า นางรักผมมากจริงๆนะคือไม่หลุดทั้งตัวไม่หลุดทั้งอาวุธหรือว่า แอล ซี นั่นแหละถือว่าโคตรคุ้มเลยนะตอนนั้นคือแบบผมปั้นนางมาเล่นโคตรไวอ่ะ คือผมแบบยอมจ่ายแบบเพชรทุกอย่างเพื่อนางจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีไม่ควรเอาเพชรไปรีนะครับควรจะเอาเก็บไว้ และก็เอออเวนเจอรีนผม ไม่ใช่ดิตอนนั้นเหมือนมีตัว rerun มานะ ตัวอะไรอ่ะผมลืมอ่ะทุกคน ตู้ที่มาคู่กับโยมิอ่ะ มังกรปะเออมังกรกับโยมิ ส่วนตู้ครึ่งหลังผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ patch สองจุดสอง เหมือนจะเป็น อาเวนกับโรบินใช่ปะ น่าใช่ เออโรบิน rerun มาพร้อมกับโทปาส ส่วนอาเวน rerun มาพร้อมกับอาจารย์จิงหลิว ตอนนั้นผมเปิดจิงหลิวครับผมเหมือนเดิมครับไม่มันหลุด rate อีกแล้ว ผมไม่ตัดใจตอนว่าเออจิงหลิวช่างมันแล้วกันตัวตก meta ผมพูดอย่างนี้เลยตอนคือผมร้อนจริงนะ เอฟ ซี จิงหลิวอย่าว่าผมนะครับผมตอนนั้นคืออารมณ์มันชั่ววูบนะคือผมเปิดรอบแรกก็หลุด rate ตอนมาแรกๆอ่ะจิงหลิวหลุด rate จริงๆและมารอบสองอ่ะ ตัวที่มาพร้อมกับเออเอาเวนจิงหลิวก็มาผมเปิดอีกก็หลุด rate อีกก็เท่ากับว่าเอาเวนผมก็ไม่ได้เปิดผมมาเปิดตอนที่เอาเวน rerun รอบล่าสุดอ่ะนั่นแหละ หลุด rate หมดเลยนะตอนนั้นคือผมไม่เปิดแล้วแล้วก็ผมไปใช้การตีโทปาแทน และรอโรบี้ rerun ที่เปิดล่าสุดอะที่มัน rerun มาพร้อมสามตัวคาฟกาแบสวอลแล้วก็โรบินมาพร้อมกับเฟเซียวนะครับ อ่า ผมใช้สิทธิ์ตอนนั้นในการเอ่อ การตีออกไปแล้ว แล้วก็หลังๆมาผมเปิดตัวละครเยอะมากคือปูทิว ปูทิวผมเปิดสิบ roll ใช่ไหมกดได้สิบ roll แล้วได้ฮิเมโกะอันนี้คือแค่สิบนะ ก็เท่ากับว่าผมมีการันตี จะไปเปิดบูทิวได้นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบูทิวมาพร้อม เอ่อกับตัวละครอย่างไฟไฟบูทิวมาครึ่งแรกไฟไฟมาครึ่งหลังผมเปิดบูทิวตัวแรกเลยครับ อ่า คือตอนนั้นน่ะมันขายลวนเหมยครับตัวเหมยมา ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจอะไรไงผมจะเอา แอล ซี หรือไม่ก็นี้ก็แล้วแต่ผมไม่เปิดบูทิว ประมาณเจ็ดสิบห้า roll แล้วไม่ได้เอ้ยได้ผมขอไปผมผมเล่นบูทิวมาเล่น และก็ผมไปเปิดไฟไฟอีกสิบ roll เอ้ยไม่ขอไปผมอีกประมาณสามสิบ roll แล้วออกครับผม ก็เท่ากับว่าผมต้องไปเปิดอาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัวของ แอล ซี อย่างไฟไฟผมเปิดได้ภายในประมาณสี่สิบ roll ณตอนนั้นผมไม่ดู rate ถือว่าคุ้มมากๆหลังจากนั้นมาผมก็ค่อยๆเปิดตัวละคร gen เก่าๆที่มันเป็น support ที่มันใช้งานได้ ส่วนนะครับเออมีตัวละครไหนที่ผมไม่ได้เปิดบ้างก็มีไม่เยอะนะ คือผมเปิดสิบ roll ได้เปิดยี่สิบ roll ได้แล้วหลังมานะคือ ต่างจากตอนช่วงเกมเปิดแรกๆอะที่ผมนั้นยอม จ่ายไปเยอะมาก แต่ผลปรากฏว่า <laughs> ตอนนี้กับตอนนั้นมันไม่ต่างกันเลยครับอืม ไฟไฟผมได้มาผมก็ปั้นเล่นยาวๆเลยครับจบ เอ โอ ซี อะไรได้และเอ่อตัวละครโรบิน rerun ตอนช่วงเจ็ดมาใช่ปะน่าใช่นะ ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดเจ็ดนะรู้สึกว่าไม่ได้อวยเจ็ดขนาดนั้น เออเกมนี้ถ้าคุณจะได้มีความสุขคุณเปิดตัวอวยเถอะครับถ้าตัวอวยมันทำให้คุณเล่นมีความสุขอะผมว่าคุณ happy ending คุณก็ควรเปิดไว้เพื่อที่จะเอามาบรรเทาจิตใจคุณตอนที่คุณออกไปทำงานหรือว่าไปเรียนอย่างเงี้ยกับให้เครียดๆก็เล่นเกม Star Rail ครับดูตัวอวยคุณนั้นยิ้ม ตอนเวลาคุณนั้นกด skill นั่นแหละครับมีความสุขแล้วอืม เออคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้คลิปนั้นมัน smooth มากขึ้นนะ โอเค อ่ะหลังจากนี้คือก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปถึง patch ของเจชิวกับเออยูหลี ผมเปิดเจชิวนะครับยูหลีผมไม่ได้เปิดผมข้าม เฟยเซียวผมเปิดลินชาผมข้าม เฟยเซียวผมมีโอกาสได้ห้าสิบห้าสิบครับ อืม แล้วก็อาวุธผมกดสิบโลคาคลิปเลยครับผม ได้เต็มๆเลยสิบโลคือแบบมาเลยคือนางรักผมจริงๆนะ ก็กลับว่าผมนับเฟยเซียวเป็นผัวนะทุกคน ผมไม่นับเฟยเซียวเป็นเมียนะ คือผู้หญิงรอหาเนี้ย ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับ ส่วนโยเมียเหรอ ผมนับเป็นเมียนะ <laughs> โอเค อ่ะ จบนะครับ ส่วนเอ่อตัวล่าสุดที่ผมเปิดนะครับ คือเอ่อซันเดย์ซันเดย์ผมกดสิบโลมันออกมาเอง ก็เท่ากับว่าผมไม่มีทีมใช้ อ่ะ เรามาจบของ Honkai Star Rail ดีกว่านะว่าเป็นยังไง Honkai Star Rail ดีที่สุด แล้ว จะดีที่สุดแล้วนะ คือผมหลุด rate น้อยกว่าของเกนชิน อ่า แต่ช่วงเริ่มต้นนี่คือหนักชิบหาย แต่พอได้ไปนานรู้สึกว่าเออ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแค่นั้น โอเค สุดท้ายนะผมคือ แซด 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 เนี่ยเกมเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นก็อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับ อ่า ช่วงนั้น ตู้ฉลามเข้าตอน patch หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นตัวละครตัวแรกที่ผมไม่ได้เปิดนะครับ ผมข้ามตัวนี้ไปเปิดเอ่อจูหยวน จูหยวนคือตัวละครที่ ผมอยากเปิดไว้เพราะว่าเป็นตัว ดี พี เอส เอ่อประเภทเอ่อ Ether นะครับ damage Ether ที่แรงมากๆ และก็ถ้าเล่น combo กับนิโคบอกเลยว่าโคตรมันแล้วก็แอมบี้ด้วย เพราะฉะนั้น เออ แซด แซด ผมไม่เกลือเท่าไหร่นะ คือผมไม่ได้ใช้การันตีเลยนะ ตอนมาแรกๆ แต่ของชิงยี่ เอ่อ รุ่นพี่ของผู้เสียในไอตัวเล็กครับผม น่าใช่นะ ชิงยี่คือตัวละครที่ผมเปิด มาจากผู้สีเอ้ย จูหยวนนะผม จูหยวนผมไม่หลุด rate และ ไอ้นั่นผมหลุด rate ผมไม่เชื่อนะ ชิงยี่อ่าหลุด rate และผมก็ไปใช้การันตีตอนเจนโดประมาณเออเจ็ดสิบโล อ่า แล้วผมก็ไม่ได้เปิดซีซ่า ผมไปเปิดอีกทีเบอร์นิสเลยครับ เบอร์นิสคือผมไม่ดู rate นะ อ่า แล้วก็เออไลเตอร์ ไลเตอร์ผมไม่ได้เปิดผมข้าม อาวุธจูเหยียนผมเปิดด้วย จูหยวนผมเปิดนะครับ แล้วก็อาวุธเจนโดไม่ได้เปิด เอาอาวุธเบอร์นิสก็ไม่ได้เปิด และตัวล่าสุดนะครับ ของเออชื่ออะไรนะครับ มันชื่อว่าเออ เออมิยาบิ มิยาบิผม ซอพิตี้ประมาณเจ็ดสิบแปดโล ผมได้มาใช้ และผมไปกดอาวุธอีกเออสิบโลใช่ปะ ผมได้เลยครับผม มิยาบิรักผมมาก ผมกดไม่เกินยี่สิบโลออกเลย เออแล้วก็ไอตัวเนี้ยทุกคนทุกคนเห็นจอของแซดไหมครับอ่า อันเนี้ยเนี่ยอาวุธของอะไรนะ เออเลโชผมเรียกว่าไอเลโชแล้วกันนะ <laughs> นั่นแหละ ไอตัวเนี้ย อ่า ไอเลโชผมเปิดได้มาภายในสิบโล อ่าเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวทุกคนดู นี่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  อ่านี่เนี่ยผม อยู่ไหนวะ นี่ นี่ครับ คือเขารักผมจริง อย่างที่บอกกันคือ การหลุดเรทของสายฟรีจะเป็นเรื่องปกติมากๆเพราะผมเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วผมจุดจุดจุดที่ผมนั้นเคยหลุดเรทติดต่อกัน ห้าครั้ง เพื่อนๆอาจจะแบบหนักกว่าผมไงแต่ผมอยากให้ทุกคนแบบใจเย็นเข้าไว้ คุณอาจจะเป็นสายฟรี ที่ไม่อยากหลุดเรทเลยแต่ผมก็เข้าใจผมว่าเกมแบบมันอยากจะทำตัวละครมาให้คุณเล่น และก็อยากให้คุณนั้นได้ไปใช้ แต่เกมก็ต้องมีข้อจำกัดครับผมมันเป็นการตลาดจริงๆนะ ถ้าเกมไม่ทำอย่างนั้น เกมจะขายไม่ได้แล้วก็จะไปต่อไม่ได้ครับผมเออสายฟรีก็สำคัญเหมือนกันนะสำหรับเขานะถ้าเขามีสายฟรีเล่นเกมก็จะไม่ได้ support จากพวกเราไงคือสายฟรีทุกคนนะสำคัญหมดแหละไม่ว่าจะเป็นสายโลมาสายอะไรก็ตามอ่ะเขา take care ทุกอย่างครับผม เกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่ใจดีสำหรับผู้เล่นที่สุดแล้วนะถ้าเทียบกับเกมสมัยก่อนที่ผมเล่น บางคนอ่ะจ่ายเป็นแสนทุกคนแขนไม่ได้จับอ่ะอ่าอย่างที่บอกไงคือสันติไม่ใช่ทางออกหนังถลอกคือทางแก้ ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่แก้ด้วยกำลังครับผม โอเคก็ประมาณว่า ผม ทุกคนครับอย่าโกรธผมนะ อันนี้เป็นตู้ล่าสุดที่ผมเปิดนะมิยาบิ แล้วทุกคนดูอะไรเห็นเห็นไหมเห็นไหม อ่า <laughs> นี่มิยาบิเกส นี่คือเกส ก็เท่ากับว่าผมจะมีการันตีไปเปิดเจลนั้นแล้วโอเคทุกคน กด sub กดติดตามผมไว้ผมอยากจะได้การสนับสนุนจากเพื่อนๆผมจะเปลี่ยนความคิดของคนรุ่นเก่าอย่างแม่ผมแล้วก็พ่อผมนะ ว่าเกมไร้สาระใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงให้ดูว่า เกมที่คุณบอกมันไร้สาระผมจะทำให้ดูเอง ผมจะใช้เงินตรงนี้ ในการสนับสนุนจากเพื่อนๆมาตอบแทนทุกคนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นกดติดตามผมด้วยล่ะขอเยอะเลยครับผมจะไปหมื่นซับให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามภายในปีนี้นะ ปีนี้ผมหวังแค่ประมาณเออหนึ่งหมื่น เอ้ยไม่ไหวครับผมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พอแล้วผมไม่หวังเยอะครับประมาณนี้แล้วกันอ่าหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์คร่าวๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป นอนละก็ถือว่าผมอัดตอนเออ ตีหนึ่ง จะตีสองแล้วโอเค ขอให้ทุกคนนั้นรับฟังอย่างสงบด้วยล่ะแล้วก็รับฟัง สามารถมาแชร์เพิ่มเติมมาได้นะผมในใต้คอมเมนต์นะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่เจอกันบ๊ายบาย